สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องพ่อจ๋ากับลูกจ๋าครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การสื่อสารกับลูก ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแม่ควรใส่ใจในการเลี้ยงดูลูกนะครับ เพราะการสื่อสารที่ดีจะช่วยให้ลูกมีความเข้าใจในตัวเองและผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้นครับ ในช่วงวัยทารก การสื่อสารที่ดีที่สุดคือการใช้ท่าทางและการสัมผัส เช่น การกอด การพูดกับลูกด้วยเสียงที่อ่อนโยน หรือการสบตากับลูก เพราะแม้ลูกจะยังไม่สามารถพูดได้ แต่เขาจะเริ่มรับรู้ได้จากการสัมผัสและเสียงของคุณพ่อคุณแม่ การมีปฏิสัมพันธ์เหล่านี้ช่วยเสริมสร้างความผูกพันทางอารมณ์ได้อย่างดีครับ การสื่อสารในช่วงวัยเด็กเล็ก 2-5 ปี เมื่อเด็กเริ่มโตขึ้นในช่วงวัยเด็กเล็ก สิ่งที่สำคัญคือการพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เขากำลังสนใจ เช่น การอ่านหนังสือ หรือการพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน การใช้คำง่าย ๆ และการถามคำถามที่เปิดโอกาสให้ลูกได้คิดและตอบกลับ จะช่วยพัฒนาทักษะการพูดและการคิดของลูกครับ การสื่อสารกับลูกในวัยเรียน 6 ปีขึ้นไป ในวัยเรียนเด็กจะเริ่มมีความคิดและความคิดเห็นของตัวเองมากขึ้น การเปิดโอกาสให้ลูกได้แสดงความคิดเห็น และแก้ปัญหาด้วยตัวเอง จะช่วยให้ลูกมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ และพัฒนาความมั่นใจในตัวเอง เมื่อพ่อแม่ใช้วิธีการถามคำถามที่กระตุ้นให้ลูกคิดและพูดออกมา ลูกจะเรียนรู้การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพครับ การสื่อสารกับลูกในเรื่องที่ยาก และอารมณ์ที่ซับซ้อน การสื่อสารไม่ใช่แค่การพูดคุยในเรื่องที่สนุกสนานเท่านั้น